คนที่เกิดวันพุธห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ มีข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ มาบอกค่ะว่าการเงินกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ที่อาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหันค่ะ ส่วนเรื่องความรักและการงานนะคะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคู่รักได้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรื่องงานนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ หมอจะพูดช้าหน่อยนะคะ พอดีเพิ่งผ่าตัดมาอยู่ช่วงพักฟื้นค่ะ เรื่องงานนะคะ งานที่คุณทำอยู่เป็นงานที่มีคุณค่านะคะ ถึงตอนนี้นะคะจะมีรายได้เข้ามาไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็เป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรื่องงานนะคะ อาจจะมีปัญหากับคู่รักนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่ว่าความคิดอาจจะไม่ลงรอยกันนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันขัดแย้งกัน อาจจะต้องมีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ ช่วยเคลียร์เรื่องนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็อาจจะหาลู่ทางนะคะ ธุรกิจที่จะทำเสริมเพิ่มจากของเดิมนะคะ อาจจะเป็นแนวพวกอสังหาริมทรัพย์ อาจรถเช่า หรืออาจจะเป็นแนวอื่นๆนะคะ กำลังหาข้อมูลอยู่ หรือว่า คู่แข่งกำลังแอบมองธุรกิจของคุณอยู่นะคะ เรื่องเงินนะคะ ในไพ่สามใบนี้ค่ะ อาจจะใช้จ่ายเงินไปกับการกินการเที่ยวนะคะ เพราะว่าการเงินเริ่มจะดีขึ้นนะคะ แต่ให้อดทนรอคอยก่อนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังจะให้สถานะการเงินของคุณดีขึ้นนะคะ แต่ต้องอดทนค่ะ ช้าแต่ว่าได้ชัวร์ค่ะ คุณชอบที่จะทำอะไร ด้วยความที่ว่าคุณรักนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ เรื่องเงินเป็นเรื่องรองค่ะ ถ้าคุณมีการตัดสินใจอะไรไปแล้วนะคะ จะค่อนข้างหนักแน่นค่ะ เป็นคนที่มีอุดมคติอยู่ในตัวเองตลอดเวลานะคะ ถ้าไปยืมเงินนะคะ ยืมได้นะคะ แต่ว่าได้ชั่วคราวค่ะ ต้องรีบหามาใช้คืนนะคะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตามัวมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นมากควรไปปรึกษาแพทย์ทางสายตานะคะ มีอาการปวดหลังนะคะ ปวดต้นคอค่ะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอาการสายตามัวมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ปวดข้อมือนะคะ ปวดหลังค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นความดันนะคะ ความเครียดไมเกรนนะคะ เป็นโรคเลือดค่ะ หรือระบบภายในนะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ ให้เอาใจใส่ดูแลสุขภาพให้มากๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีอาการเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องความดันไมเกรนนะคะ ระบบเลือดระบบภายในร่างกายนะคะ ที่เกิดขึ้นกระทันหันค่ะ ต้องเอาใจใส่นะคะ ดูแล ถ้ามีอาการผิดปกติรีบไปพบแพทย์นะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ บางทีความรักนะคะ อาจจะต้องมีการปิดหูปิดตาบ้างนะคะ อย่าไปยุ่ง อย่าไปวุ่นวายทุกเรื่องนะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แต่ก็ยังห่วงใยคนรักเก่าอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเหมือนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ หรือความรักมีผู้ใหญ่นะคะ คอยมองอยู่นะคะ ความรักช่วงนี้คุณค่อนข้างโดดเดี่ยวค่ะ อ้างว้างเหมือนความรักไม่มีอยู่จริงนะคะ แต่ก็ยังมีความหวังว่าจะได้ความรักกลับคืนมานะคะ แนะนำนะคะว่าก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะ หรือขอพรกับพระที่คุณเคารพนับถือนะคะ ถวายเทียนให้วัดค่ะ บริจาคเงินให้โรงพยาบาลนะคะ หรือไปบริจาคเลือดนะคะ ที่โรงพยาบาลค่ะ บริจาคเงินให้กับสถานศึกษาค่ะ บริจาคเงินให้กับมูลที่เด็กนะคะ บริจาคเงินให้กับมูลที่สัตว์จรจัดนะคะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันพุธค่ะ ขอโชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ